สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ขับรถทะเลทราย ที่ผู้ชมเลือกกันอย่างมหาศาลแล้วผมอยากท้าผู้ชมคนที่เลือกมากเลย วันนี้ภารกิจผมก็คือไปห้าพันเมตร ขนาดห้าพันเมตร เกมจะใช้รถยุคเก้าศูนย์ ยุคยุครถที่ เอ่อ พัง เอากล้วย ผมจะเอากล้วยไป ผมจะข้ามตอนที่ผมกลับรถเสร็จเลยกันเพื่อให้ไม่ให้เสียเวลา นะครับ โอเคนี่คือรถที่ประกอบเสร็จแล้วเผื่อผู้ชมถามว่าทำไมไม่เอาเอากระโปรงรถหรือประตูรถมาติดคือ ติดไม่ได้ คือผมเอาทุกส่วนมาติดแล้วมันติดไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องกินอาหารสุดท้ายแล้วไม่กี่อาหารว่าไม่ได้เราต้องกินหมดเลยโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปเลย เลโก้ไทม์ เลโก้ปาร์ตี้ ใช่เลโก้ปาร์ตี้จริงติดตั้งแต่เริ่มต้น ไปกันผู้ชมวันนี้ผมจะไม่ตาย ไม่ตาย ทำไมรถติดจังเลย เกมนี้ เกมขับรถผมต้องไปถึงห้าพันเมตรถ้าตายก็ต้องประกอบรถใหม่แล้วมันเสียเวลากับผมมาก คือหนึ่งพันเมตรผมไปตรวจบ้านดีกว่าเพราะในใจถ้าตรวจบ้านทุกครั้งที่ผมเห็นเออมัน มันไม่ค่อยดีอ่ะ อืม ยกเว้นโบสถ์หรือสิ่งที่ที่สำคัญนะผมจะไป ที่สำคัญอ่ะ อย่างสร้างบ้านหลังนะมันไม่สำคัญก็ไม่ต้องสนใจมัน เพราะว่าเนื่องจาก เดี๋ยวตายเพราะเนื่องจากเป็นคนที่ตายง่ายมากเพราะผมไม่ค่อยเซียน อาราดีทิปหรือไม่เอาการเอาตัวรอดแต่ถ้าเป็นไมน์คราฟผมเอาตัวรอดได้นะ จริงๆ เมื่อกี้เนี่ยเครื่องบินเสียงขนาดนั้น ข้อดีของแบบนี้ก็คือไม่มีหินแต่ข้อเสียเออสัตว์ประหลาดเยอะมากเลย ผมตายโง่ๆนะผมจะเสียใจมากเลย เออใช่เสียใจตั้งแต่รถมันคว่ำแบบนี้ โอเคหนึ่งพัน โอเคว่าน่ะต้องตรวจรถนิดนึงแล้วว่ารถต้องการอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปหาบ้าน ใช่ นั่นแหละ รถแกพร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมอย่าไปหาของในนั่นในบ้านเจอบ้าน โอเคบางครั้งเราไม่ต้องตรวจว่าทุกๆอันก็ได้แต่ว่า นั่นแหละผมต้องดูเบรกแบบ นี่หมุน แบบโคตรเท่โคตรอันตรายโคตร โอ พี พอดี ผมวางกระเป๋าไว้ก่อนเพราะเนื่องจาก มันมีกิจกรรมโอ้ย มีของอะไรที่เป็นอาวุธได้ไหม ไม่ เฮ้ยพี่ชายนี่พี่ชายก็เกินไปไม่มีอาวุธให้ผมจริงอ่ะวีวี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวิ่งทำไม ทีนี้เป็นอาวุธได้ไหมเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเร็วมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเก็บกระเป๋าตอนไหน อืม บั๊ก อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเออฝนตกแล้วไปก่อนนะ โอ้ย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  โอ้ย อันนี้ก็ตายเร็วเกินเฮ้ยเนี่ยซอมบี้ติดเยี่ยม ซอมบี้แกอยู่นิ่งๆไปได้ไม่ต้องไปไหน ผมตายง่ายมากเลย ผมขอเก็บโซ่ด้วยนะ ไฟฟ้าผ่าใกล้ขนาดนี้ผมตาย โอกาสตายก็เยอะกว่าเดิมอีก มีของกินไหมไม่ไฟ เอาไฟมาทำไม เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดเนี่ยสิ่งที่สำคัญทำให้ผมรอด ใช่มันรอดอ่ะเออจังเลย โอเคสิ่งในบ้านนี้ไม่มีอะไรสำคัญเลย อย่างเช่นลูกบอลนี้ ฆ่าซอมบี้ไม่ได้จะไว้ เฮ้ยมันฆ่าซอมบี้ได้เอ้ยนี่คืออาวุธผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยผู้ชมจะเวียนหัว ใช่ตายซะตาย ไม่ต้องมองหน้าเออ เออตาย yes เกโคตรตึง นี่ฮะเมื่อกี้แขนเราเป็นแขนแบบเล็กก็ปกติอันนี้แขนแบบเหลี่ยม คือเรามีสามแขนเหรอ ฮะ แล้วแขนที่เป็นเหลี่ยมๆคือ ไปต่อ แล้วแขนที่สามของเราอยู่ตรงไหน โอ้รถก็ขับช้ากว่าเดิมด้วย รู้แบบนี้จอดบ้านทุกๆห้าร้อยเมตรดีกว่า อย่าบอกว่าผมตายเร็วตั้งแต่เพราะน้ำมันหมดนะ ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์ ใครเป็นคนเลือกเนี่ย การการที่ถึงห้าพันเมตรมันเป็นไปไม่ได้สำหรับผม มันเป็นไปไม่ได้ แล้วรถก็คือคว่ำ รถผมยังไม่เก่งขนาดผมก็โอ้พระเจ้า นี่คือรถพี่ที่โคตรเก่งเลย โคตรเก่ง โคตรอันตราย โคตร โคตรคลาสสิก โคตรกระจอก เออ กระจอกจริง ไอ้ผู้ชมคนหนึ่งที่เพื่อกระจอกอะ เออจากใจผมเหนื่อย ขับรถสุดยาวไกล แต่จริงๆไม่ได้โม้ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนจะให้ เอาตัวรอดแบบยากหรือไง เออ น่าเบื่อ น่าเบื่อ รู้ไปนี้เอาคอนเทนต์ไปแค่เก็บภาพสลับไปตัวดีกว่า เกมนั้นผมชอบส่วนตัว แต่อันที่คลิปภาพสวยก็จริง แต่ว่ามันทำให้ลำบากชีวิตกับผม เดา น้ำมันหมดใช่ไหม ทำไมเสียงดับ ผมขับซ้ายลง ตรงข้างหน้ามันไม่ใช่ เออ มันเป็นใบไม้ได้ ผมตาย ผมแพ้เร็วมากเลย โอ้โห ของกินไม่มีอะไรในรถ เออ ว่าแล้ว เรื่องใช้แบบคลาสสิก เฮ้ย เดี๋ยวพี่ พี่ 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 ใจเย็น พี่ พี่ เยี่ยม ผู้ชมเห็นลูกบอลนี้ไหม โอ้ มันทำไม่ได้อะ แต่ทำไมพอไปทางนี้ ทำไมมันทำได้วะ ข้างหน้า โอ้ย อืม โอ้ย บอกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ นั่งแบบคลาสสิก ไม่มีคนขับข้างหน้า เยี่ยม ยียาวไกล ยาวไกลยาวไกลแล้วก็ยาวไกลแล้วก็ยาวไกลแล้วก็ยาวไกล เออ เบื่อ เบื่อจริงๆแล้วก็อู้บ้าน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  บ้าน เดี๋ยวลูกบอลนวด ห้าพันเมตรที่ผมพูดถึงเออ พอ ผมพอ ผมพอผมยังไม่ทำถึงห้าพันเมตรอะบอกไว้ก่อน มันยากอะผู้ชม ใครสนใจอยากเล่นกับผมก็บอกผมมาได้แต่ว่าผู้ชมอยากให้ผมทำคนเดียวผมไม่เอา ยาก ยากมาก ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากให้ผู้ชมรู้ว่าบางอย่างนะ ผมเกลียดผู้ชมคนที่เลือกอันดาที่ทิป มากมากด้วย เกลียด เกลียด จบแบบภาพสวยงามโดยการ เออ เก็บเงินแป๊บ โดยการหาโซ่ให้ครบกันแล้วแป๊บ ถ้ามีโซ่แค่นี้ผมก็ จะ จะอันนั้น จับยาพิษเลยผมไม่เป็นไรเพราะเนื่องจากผมแพ้นะดูทรงก็รู้ โอเคผมจะจบแบบภาพอย่างสวยงาม นะครับผู้ชมผมบอกว่าจะจับภาพแบบสวยงามยังไงอะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะจบแบบภาพสวยงามจริงๆขอเก็บคาตานะแป๊บ โอ้ย หัวจะปวด เกลียด เกลียดอะไรที่ทิปผมจะจะไปต่อพาร์ทสามแน่นอน แต่ว่าถ้าถามว่าจะติดไหมติดแต่ว่าผู้ชมขอร้องคำเดียวอย่าเลือก มันทำให้ชีวิตของผมนั้นไร้ค่า นี่มันไร้ค่า ขอเก็บระเบิดก่อน คนนั้นหายไปแล้ว โอ้เนี่ยโอ้ชีวิตโคตรสิงเป็ด เอ้ยสวัสดี เฮ้ยเป็นไงผมเก็บก็มา มาระเบิดจบลาก่อน ระเบิดเอ้ย